นี่ดีว่าที่บ้านนะฮะเป็นบ้านยกใต้ถุนสูงแบบโบราณนะครับอยู่ริมน้ำก็เลยทำให้น้ำที่มาท่วมแค่ชั้นล่างใต้ถุนเท่านั้นครับยังไม่ถึงชั้นบนแต่คำว่าชั้นล่างนี่คุณอภิยาคุณผู้ชมดูสิฮะก็ระดับอกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ที่เห็นนะคุณกวินภพคุณผู้ชมคะเขากำลังเก็บป้ายชื่อคำว่าครูไพบูลย์
ใช่ครับ
เก็บออกก่อนเพราะว่าท่วมหมดแล้วนะคะ
ถือว่าสูงมากเลยนะจริงๆถือว่าระดับอกเนี่ยเรียกว่าได้รับผลกระทบด้วยแล้วก็ใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นอันตรายเหมือนกัน
น่ะ ใต้ถุน เนี่ยค่ะลักษณะใต้ถุนบ้านอันนี้ที่เห็นคือบันไดขึ้นไปชั้นหนึ่งที่อยู่ด้านบนซึ่งตอนนี้เอาของย้ายขึ้นไปข้างบนหมดแล้วค่ะ
ใช่ จากที่เคยไปนี่ผมจำได้ว่าน่าจะครึ่งหนึ่งแล้วนะ
จ้ะ
ส่วนความสูงนะฮะระดับน้ำอาทิตย์ที่แล้วอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมสูงถึงอกตอนนี้ลดลงมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถเดินเข้าไปถึงตัวพิพิธภัณฑ์ได้ต้องนั่งเรือกันตั้งแต่ลานจอดรถของอบต.เพราะบ้านครูเนี่ยถ้าใครเคยไปนะจะทราบดีว่าเป็นซอยเล็กๆนะครับอยู่ริมน้ำรถเข้าไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ถ้าใครเคยไปด้วยนี่จะเห็นบรรยากาศว่าจริงๆแล้วบ้านจะอยู่มีโป๊ะเทียบเรืออยู่ด้านหน้าบ้านด้วยนะครับบางคนก่อนหน้านี้จริงๆมาทางเรือก็มีนะคุณอภิยาแต่ตอนนี้มันกลายเป็นยังไงพอดูบรรยากาศมองไม่ออกเลยตรงไหนเป็นพื้นแล้วก็ตรงไหนเป็นน้ำด้วยนะฮะโดนผลกระทบเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าปกติทุกวันอาทิตย์ที่2ของเดือนเนี่ยจะเป็นวันเปิดบ้านคีตกวีลูกทุ่งให้พี่น้องคนรักเสียงเพลงได้เข้าเยี่ยมชมด้วยแต่พอโควิดมาครับปิดบ้านไปแล้วรอบหนึ่งเพิ่งกลับมาเปิดเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองครับกลายเป็นว่าตอนนี้แหมต้องปิดอีกรอบเพราะน้ำท่วมหนักทำให้ขาดรายได้เอามาซ่อมบำรุงข้าวของมีค่าครับที่เป็นเรื่องเล่าของศิลปินแห่งชาติท่านนี้ด้วยเพราะถ้ามีแฟนเพลงมาอย่างน้อยๆนะก็จะได้ขายของที่ระลึกแล้วก็ได้รับเงินบริจาคด้วยตอนนี้คนในครอบครัวจึงต้องประคองค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างภาพบรรยากาศที่เห็นเมื่อสักครู่จริงๆต้องขอบคุณคุณเคนสองแควนะครับเป็นคนข่าวแล้วก็ดีเจสายลูกทุ่งด้วยที่ไปเยี่ยมบ้านครูแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้นะครับ
อันนี้คือเป็นในภาวะปกติบ้านครูก็จะอย่างที่เห็นค่ะ
ใช่ถ้าจำได้ จะจริงพื้นใต้ถุนสูงเหมือนกันนะ
จ้ะ
ซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้เองหลานและก็เหลนของครูไพบูลย์นะฮะรับหน้าที่ดูแลพิพิธภัณฑ์เขาบอกจริงๆเข้ามาเก็บของแล้วนะคุณอภิยา
ค่ะ
เก็บไป3ครั้งแล้วแต่ว่าชะล่าใจนะครับไม่คิดว่าน้ำจะท่วมสูงขนาดนี้ก็ทำให้ข้าวของเสียหายจมน้ำอยู่เหมือนกันครับซึ่งหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าน้ำลดเนี่ยอาจจะต้องฟื้นฟูบ้านฟื้นฟูพิพิธภัณฑ์กันยกใหญ่ปกติบ้านครูไพบูลย์เนี่ยจะโดนน้ำท่วมกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอยู่บริเวณหัวคุ้งน้ำพอดีน้ำขึ้นน้ำลงตลอดแต่ถ้าหนักสุดเลยครอบครัวบอกต้องยกให้กับปี 54 หลังจากนั้นก็มีน้ำท่วมมาเป็นระยะครับส่วนจะกลับมาเปิดให้เข้าชมได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้แฟนรายการอีกทีหนึ่งนะฮะ